อ่ะบ้านนี้นะครับผมบ้านนี้นี่คือเขาใช้ ผู้หญิงถางถางป่ากันนะครับผมอ่าใช้เป็นประโยชน์นะครับผมดูแต่ละคนนี่โอ้ร่างบึบบึบแบบนั้น <laughs> หัวเราะเลย เออ นี่มีกองเชียร์ด้วยนะครับเด็กๆเยอะเลย นี่ นี่มาดูนี่ของผมนี่ นี่ นี่เป็นไงบ้างเจ๊ นี่ <laughs> ดูพี่น้องเออใช้เป็นประโยชน์บ้างครับใช้เป็นประโยชน์ อืม ครับผมก็ถางป่ากันถางป่ากันนะครับก็แดดยังเปรี้ยงๆอยู่เลยนะครับผมก็สองวันแล้วสามวันแล้วนะครับผมถางอยู่นะครับผมก็วันนี้ก็มอบหน้าที่ให้ ให้รับหน้าที่ต่อนะครับผมวันนี้รับหน้าที่ต่อเออถางถางป่าบ้างนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผม นี่โอ้คนนี้นี่แบบว่าบึ๊บบึ๊บเลยพี่น้องดู ควันแต่ละทีนี่ โอ้แน่นอนนะครับผม นี่ ก็สนุกสนุกนะครับก็กองเชียร์กองเชียร์ อ่ะนี่ผมก็ว่าจะลงตัดหญ้าต่อนะครับผม ว่าจะลงตัดหญ้าต่อ เอาเด็กเยอะเลยตรงนี้เด็กเยอะเลย นี่ อ่ะนะครับผมอ่าวันนี้นะครับเราก็อ่ามาลงตัดหญ้าอีกวันหนึ่งนะครับผมอ่าวันนี้ก็น่าจะยังไม่เสร็จน่าจะอีกพรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้น่าจะน่าน่าจะเสร็จพรุ่งนี้นะครับผมเพราะว่าอ่าผมตัดมาเป็นเวลาสามวันถึงสี่วันแล้วนะครับผมกะทีแรกผมกะว่าประมาณสักสองวันถึงสามวันน่าจะเสร็จอันนี้ปาก็ไปสามวันวันนี้วันที่สี่แล้วนะครับผมยังไม่เสร็จเลยนะครับอ่าหญ้ามันหญ้ามันแห้งด้วยนะครับผมหญ้ามันแห้งแล้วก็มันตัดยากแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับผมก็แดดมันร้อนมากเลยนะครับผมแดดร้อนมากอ่าเสร็จแล้วทีนี้ผมตัดไม่ไหวนะครับตอนอ่าเที่ยงเที่ยงนะครับช่วงบ่ายสองก็ยังแบบว่าอุ้ยสุดๆเลยแบบว่ามายืนกลางแดดเหมือนกับจะต้มสุกเลยนะครับผมอ่านี่ที่ว่าผมถางตั้งไว้นะครับพี่น้อง นี่ก็ไอ้ที่ว่ามันแห้งแล้วจุดได้ก็จุดนะครับผมแต่ก็ควบคุมเพลิงด้วยนะครับ อ่าแล้วก็ฝั่งนู้นอ่าฝั่งนู้นพี่น้องดูโล่งเลย อ่ายังเหลืออีกไม่เยอะนะครับอ่าไอ้ตรงนู้นก็ภรรยาถางอยู่นะครับผมกำลังถางอยู่ นะครับ นี่ก็ อาจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เอาเครื่องตัดหญ้าไปลงต่อนะครับผมอ่ามีน้องๆหนูๆมาคอยให้กำลังใจกันเยอะเลยนะครับผม นี่เป็นฝันและกำลังใจนะครับก็ซื้อน้ำซื้ออะไรมานั่งกินกันนะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวเราก็ ไปลงงานกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปลงงานกันนะครับผมโอเคไปลุย นี่เป็นไงพี่น้อง เออนี่ นี่ <laughs> เออ ใช้เป็นประโยชน์นะครับใช้เป็นประโยชน์รวมด้วยช่วยกัน นะครับผม นี่ โอ้ไม่ไหวก็บอกนะไม่ไหวบอกได้เลย นี่ ไม่ยอมเสียชื่อพี่น้องไม่ยอมเสียชื่อ ผมเห็นมือแล้วสงสารจังเป็นปมหมดเลย <laughs> แต่ว่าเป็นเรื่องธรรมดานะครับผมชีวิตชาวสวนนะครับ เออชีวิตชาวสวนเราอยู่กับนาอยู่กับไร่นะครับผมอ่าอยู่กับพระอยู่กับจอบก็เป็นเรื่องธรรมดามือใจมือสวยเหมือนกับดารานางแบบมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับผมโอเคเราก็อย่าไปซีเรียสกับเรื่องมือนะครับผมอ่า มือชาวนาชาวสวนมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่ว่าเป็นปมแข็งๆนะครับผมอ่าก็ไม่เป็นไรก็เราทำงานนะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมก็อาจจะประมาณนี้มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้ดูนี่ตอนนี้ก็ปาไปอ่าสี่โมงกว่าแล้วพี่น้องดูยังมีแดดเปรี้ยงๆเลยนะครับผมอ่าแดดยังออกเลยนี่ผมตัดเองหมดเลยนะครับนี่ บริเวณนี้ตัดเองหมดเลยพี่น้องดู ยาวไปถึงนู่นเลยพี่น้อง นี่ยังเหลือที่ว่า เอ่อยังไม่ได้ตัดก็มุมนี้นะครับผมมุมนี้ยังไม่ได้ตัดเลยมันเป็นหญ้าคาเยอะรกมากเลย มุมนี้วันนี้พาพี่น้องมาชมสวนนะครับผมก่อนที่จะลงงานอ่าอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่ะไปมาดูกันนะครับผม นี่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับพี่น้องฝั่งนี้รกมากเลย พี่น้องดู โอ้เป็นหญ้าคานะครับผมนี่ถ้าพอเราลงไปปุ๊บนี่แค่คอนะครับผมเอ่อแค่แค่คอหรือท่วมหัวถ้าเราเข้าไปในก่อหญ้าคานี้นะครับไอ้ตรงนี้ก็ไม่ถึงกับรกเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าคือสัตว์เงี้ยวเกี้ยวขอเข้าไปอยู่นี่เราก็ไม่สามารถมองเห็นเหมือนกัน นะครับ ดูหญ้าแดงหมดเลยพี่น้อง นี่ดูแรงไม่แรงนี่หญ้าแดงหมดเลย นะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ไอ้ฝั่งนี้นี่คือผมตัดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่หลายไร่อยู่เหมือนกันนะครับผมตัดไปตัดมานี่โอ้ยกว่าจะได้สักโสดกว่าจะได้สักแถวนะครับพี่น้อง นี่ดูยาวนู่นนะ ยาวไปถึงถนนนู่น นะครับนู่นถนนอยู่บนด้านบนนู่นไอ้ตรงนี้ที่ว่างๆนี่ยางมันตายนะครับผมเพราะว่าอ่าเพิ่งซื้อมานะครับอ่าปลูก ปลูกเสร็จก็ทิ้งไปเลยนะครับเจ้าของก็ทิ้งไปเลยปุ๋ยอะไรก็ไม่ได้ใส่นะครับดูพี่น้อง ที่ว่าตายนี่เป็นว่างๆเนี่ยตายหมดเลยนะครับอ่าเสร็จแล้วก็เขาบอกขายร้อนๆนะครับภรรยาก็ รีบซื้อตั้งไว้นะครับผม เมื่อซื้อเสร็จผมก็ลงมือถางเลยนะครับ <laughs> ลงมือถางเลยกะว่าจะลงปาล์มนะครับผมแต่ยางนี่ยังกรีดได้ก็โอเคเก็บตังก่อนเก็บตังไว้ซื้อลูกปาล์มกับไว้ไถที่ก่อนนะครับเมื่อได้ตังแล้วก็ค่อยค่อยมาไถค่อยมาไถนะครับแต่ระหว่างนี้ก็เราก็กรีดยางรอก่อนนะครับผมนี่ น้ำยางก็จะประมาณนี้นะครับผมก็โอเคได้อยู่สี่ห้าวันได้อยู่สักพันพันกว่าๆนะครับผมเท่าที่ว่าผมถ่ายให้พี่น้องดูคลิปก่อนนะนะครับก็ประมาณนั้นนะครับผมก็โอเคได้อยู่พอได้ซื้อปลาซื้ออะไรนะครับ นี่ก็บรรยากาศประมาณนี้เลย นี่บ้านนะครับผม อ่าดูพี่น้องมันรกแบบว่าดูบ้านไม่ค่อยเห็นเลยนะครับผมอ่า จะประมาณนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับพี่น้องก็เดี๋ยวเราเดี๋ยวผมก็ต้องลงสวนต่อนะครับผม อ่าเดี๋ยวก็ต้องกรีดไอ ตัดหญ้าต่อนะครับกลางคืนก็เดินกรีดยางเพื่อนภรรยาต่อนะครับก่อนจะกลับนะครับก็ต้องบำเพ็ญประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับผมเวลาว่างที่เหลืออยู่นะครับเราทำอะไรได้ก็ทำไปนะครับผมทำไปเลยทำอะไรได้ก็ทำไปเลยนะครับอย่าไป ขี้เหนียวแรงอย่าไป คิดอะไรเยอะแยะนะครับผมก็ช่วยอะไรได้ช่วยนะครับไม่ว่า ไม่ว่าเป็นงานของตัวเองงานของสังคมงานของอะไรต่างๆนะครับผมก็บำเพ็ญประโยชน์ไปเลยนะครับผมอตอนที่เรามีแรงเดินตอนที่เรามีกำลัง ทำงานทำอะไรนะครับเราก็ทำไปเลยนะครับผม แต่ถ้าตอนที่เราไม่มีกำลังแล้วเรานอนอยู่ติดที่แล้วเรานอนติดที่เรานอนเตียงแล้วเราอยากจะทำนู่นทำนี่แต่มันสายไปแล้วนะครับผมอ่าเสร็จแล้วทีนี้ผมที่ว่าผมมีความรู้สึกแบบนี้นะครับพี่น้องตอนที่ผมมีความรู้สึกแบบนี้อ่าผมรู้สึกตอนที่ว่าผมป่วยนะครับแล้วก็ผมลุกไม่รอดแล้วก็นอนอยู่หลายวันเลยอ่าเป็นอาทิตย์เป็นเจ็ดห้าห้าวันเจ็ดวันนะครับผมเสร็จแล้วทีนี้เบื่ออยากจะลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่แต่ลุกมาไม่ได้ไม่มีแรงนะครับผมเสร็จแล้วนี่คนที่ว่าเขานอนติดเตียงเขาก็มีสภาพจิตใจผมว่าไม่แตกต่างอะไรจากผมตอนที่ป่วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือตอนที่เรามีแรง เรามีกำลังนะครับผมเราก็รีบทำซะนะครับรีบทำซะก่อนนะครับตอนที่เราไม่มีแรงแล้วนี่คือเรา คิดไปคิดมาก็โอเคเราก็สร้างผลประโยชน์สร้างผลงานใดตั้งไว้เยอะแล้วนะครับผมก็ตั้งไว้ให้ลูกหลานอ่าโอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตลงสวนนะครับผมผมก็ขออนุญาตตั้งหลายรอบแล้วแต่ก็ไม่ได้ลงนะครับผมโอเครอบนี้ก็ลงจริงๆแล้วนะครับ ไปก็ อ่ะไปลุยกันนะครับผม อ่าก็กลับกับเครื่องบินกันต่อนะครับผมฝูงบินต่ำนะครับอ่าขับเครื่องร่อนต่อ อ่ะนะครับพี่น้องก็โอเคนะครับผมก็ได้เหงื่อนะครับ อ่าหลังจากที่ว่าอ่าผมหวดร่องยางนะครับผม อ่า นี่ก็เพิ่งจะได้มาพักนะครับผม โอ้สุดยอดไปเลย รู้สึกว่าปวดเอวหมดเลย โอ้นานๆนะครับผมนานๆครั้งนะครับแต่กะว่าอ่าน่าจะกลับมาแล้วก็ได้หวดทุกเดือนนะครับผมนี่ก็จะประมาณนี้ยังอีกตรงนี้นะครับผมที่ยังรกอยู่นะครับเดี๋ยวก็ต้องจัดการให้เสร็จนะครับผม นี่ มีเด็กมาให้กำลังใจด้วยนะครับผม นี่เด็กมาให้กำลังใจ เห็น นี่เด็กมาให้กำลังใจบอกให้เปิดให้อีก อ่ะนะครับผมก็โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปจะพาพี่น้องไปดูอ่า ไอ้หน่อกล้วยนะครับผมที่ว่าอ่าผมขุดมาจากบ้านแม่นะครับผมผมก็อ่าลงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าลงไปเมื่อคืนนะครับผมเมื่อคืนอืม ไอตอนกลางวันนี่คือตอนกลางวันนี่คือผม ไม่ได้ว่างนะครับผมผมก็หวด ร่องยางตัด ตัดหญ้าร่องยางนะครับผมอ่าตอนกลางวันแล้วก็แดดร้อนด้วยนะครับอ่าแดดร้อนมากเลยน่าจะสี่สิบ สี่สิบห้าองศาไปประมาณนั้นแหละนะครับผมอ่าเสร็จแล้วนี่คือหวดร่องยางไป หวดไปพลางพักไปพลางนะครับผมก็ประมาณนั้นแล้วก็จะขุดไอ้หลุมกล้วยก็ขุดไม่ได้นะครับผมมันร้อนแล้วก็ โอ้มือนี่มือผมนี่แตกหมดแล้วนะครับแตกหมดพี่น้อง อืมมือนี่แตกหมดเลย นะครับผมก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องไปดูอ่า จะพาพี่น้องไปดูไอ้ อ่ากล้วยนะครับผมกล้วยที่ว่า อ่ากล้วยที่ว่าผมอ่าจะลงตั้งไว้นะครับผมผมก็ลงตั้งไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว นะครับ อ่ะพี่น้องก็โอเคนะครับผมนี่ก็อ่ากล้วยที่ว่าอ่าผมปลูกตั้งไว้เมื่อคืนนะครับผมนี่ก็มาฝังตั้งไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าวันนี้ผมก็ต่อน้ำมานะครับผมก็น้ำมันก็ไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะครับช่วงหน้าแล้งนะครับผมช่วงหน้าแล้งนี่ก็อาจจะประมาณนี้นะครับ มองเห็นไหมครับโอ้ยมันมองยากนะครับผมก็ต่อน้ำมาได้ท่อนหนึ่งแล้วก็น้ำมันไม่ค่อยไหลก็ตอนด้วยกับถังนะครับผมตอนกับถังเอาไปรดแต่ละต้นแต่ละต้นอ่าเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ดวงอาทิตย์กำลังตกพอดีนะครับพี่น้องก็ดวงใหญ่โตเลยนะครับผมเสร็จแล้วมันสะท้อนแสงมันมองยากสักหน่อยนะครับ อ่ะโอเคไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับผม อ่ะไปดูกันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมนี่ก็วิธีการปลูกกล้วยนะครับผมก็ตัดยอดออกนะครับ อืมตัดยอดออกก็จะประมาณนี้นะครับ อ่ะมองเห็นไหมครับพี่น้อง ก็ห่างกันผมผมปลูกผมก็ไม่ได้มีสูตรอะไรนะครับผมผมก็ปลูกมั่วๆไปอย่างนั้นเลยนะครับพี่น้อง อ่า ไม่ได้มีสูตรอะไรห่างกันก็ประมาณสักสี่เมตรได้ เออประมาณสี่เมตรนะครับไอ้ยางนี่ที่ว่าห่างนี่ห่างกันประมาณสามเมตรนะครับผมแต่ผมปลูกกล้วยนี่ห่างกันประมาณสี่เมตรนะครับผมกะว่าจะไว้กอหนึ่งสักประมาณสักสามต้นนะครับผมเต็มที่แล้วสามต้น นี่ ก็ กอหนึ่งประมาณสามต้นระยะระยะห่างของผมนี่ก็ประมาณสี่เมตรนะครับพี่น้อง นี่ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เราจะไว้กอใหญ่ไม่ได้นะครับเราก็ไว้กอเล็กตักไว้กอใหญ่นี่ลูกมันจะไม่สมบูรณ์นะครับผมไว้แค่สามต้นพอนะครับผม ไอ้ต้นหนึ่งอ่าออกเป็นเครือแล้วไอ้ต้นหนึ่งเพิ่งจะออกเป็นปลีแล้วก็อีกต้นหนึ่งเพิ่งจะแทงแทงหน่อขึ้นมาแค่นั้นก็พอนะครับผมแล้วก็เราพยายามอ่าแต่งอยู่บ่อยๆนะครับอ่าตัดใบแต่งใบบ่อยๆนะครับผมแล้วใบมันจะไอ้ลูกมันจะออกมาโตนะครับผมลูกจะออกมาโต อ่านี่นะครับผมก็ระยะห่างในการปลูกกล้วยของผมนะครับผม อ่าก็ จะประมาณนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพี่น้อง นี่ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ผมก็ได้มาแค่ประมาณสามสิบนะครับแค่สามสิบต้นนะครับผม นี่ ไอ้ได้มาสามสิบต้นสามสิบต้นก็ประมาณสองโสดนะครับสองโสด อ่าพี่น้องรู้จักโสดอีกไหมนะครับผมก็อธิบายไม่ถูกกันนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับนี่ ก็สองโสดนะครับก็คือสองร่องนั่นเองนะครับผมสองร่อง ร่องหนึ่งห่างต่อต่อต้นแต่ละต้นก็ประมาณสี่เมตรนะครับผมอ่าทีนี้เราจะแต่งง่ายแต่ อ่านะครับผมก็ถ้ามันอ่า ถ้ามันใกล้เกินไปนะครับถ้ามันใกล้เกินไปนี่คืออ่ามันจะมันจะติดกันนะครับต่อไปนี่มันก็ขยายหน่อออกมาเรื่อยนะครับจะขยายหน่อกล้วยออกมาเรื่อยเสร็จแล้วทีนี้อ่ามันมันถึงกันถึงกันพอถึงกันปุ๊บนี่คือมันจะแย่งสารอาหารกันนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือถ้าคนมีที่มีที่มีทางเยอะๆนี่คือเราปลูกห่างๆไปได้เลยนะครับผมแล้วก็ต่อไปเราระหว่างต้นยางนี้นะครับระหว่างต้นยางระหว่างต้นกล้วยเราจะปลูกพืช พืชอะไรได้อีกนะครับผมพืชที่มันอยู่ในร่มได้อยู่แดดได้คือปลูกได้หมดนะครับ อ่านะครับผมอ่าเราก็ปลูกได้พี่น้องดูนี่ไอ้ต้นยางเป็นโสดเป็นโสดนะครับอ่าระหว่างต้นยางนี้เราสามารถปลูกอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับผมนอกจากนอกเหนือจากต้นกล้วยแล้วนะครับก็วางแผนตั้งไว้ได้เลยนะครับผมก็อ่าผมสำหรับผมแล้วนะครับผมแนะนำให้อ่าพี่น้องปลูกอ่าพืชสามระดับนะครับผมพืชสามระดับอ่าคืออ่า ไอ้พืชสามระดับนี่ก็คือคือพืชอ่าหนึ่งหนึ่งคือพืชอ่าประมาณอ่าปลูกปุ๊บประมาณหนึ่งเดือนหรือสี่สิบวันหนึ่งเดือนหรืออ่าสามสิบห้าวันก็ได้ผลได้เก็บผลนะครับผมอีกระดับที่สองอ่าระยะที่สองนะครับระยะที่สองก็คืออ่าอยู่ที่ประมาณอ่าสามเดือน อ่าอยู่ที่ประมาณสามเดือนอ่าระยะที่สามก็ประมาณเจ็ดเดือนอ่าประมาณนั้นสามระยะไปเลยนะครับพี่น้องสามระยะเราสามารถเก็บได้ทั้งปีนะครับผม นี่วันนี้มาแนวไหนไม่รู้นะครับผมก็มาเอาแนวเศรษฐกิจมาฝากพี่น้องกันเศรษฐกิจพอเพียงนะครับผมเราไม่เพียงแต่ เราไม่เพียงแต่ไว้บริโภคเองนะครับผมเราก็เมื่อเหลือแล้วเราก็สามารถที่ว่าเอาไปขายได้นะครับอย่างเช่นกล้วยอะไรต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นปลีกล้วยจะเป็นลูกกล้วยจะเป็นหยวกกล้วยจะเป็นใบกล้วยอะไรต่างก็ได้หมดนะครับผมต่อไปผู้เหมือนพืชพืชระยะแรกนะครับผม พืชระยะแรกที่ผมบอกว่าบอกพี่น้องว่ามันมีสามระดับนะครับ พืชระยะแรกนี่คือเราปลูกจำพวกแตงกวา ปลูกจำพวกแตงกวาจำพวกถั่วฝักยาว จำพวกนี้นะครับผมเป็นพืชล้มลุกนะครับเราสามารถที่ว่า นะเราสามารถที่ว่าเอามาปลูกได้เลยนะครับผมระยะสั้นๆนะครับก็ มันก็ได้ผลเร็วนะครับผม พืชระยะที่สองระยะที่สองเหมือนกับที่ว่าผมบอกกับพี่น้องก็อย่างเช่น อ่าอย่างเช่นเหมือนกับอะไรเดียอ่าจำพวกอ่าฟักทองเออจำพวกฟักทองก็เป็นระยะที่สองได้ก็ประมาณอ่าสองเดือนถึงสามเดือนนะครับผมฟักทองนะครับฝ่ายจะเก็บได้ อ่าก็ประมาณนั้นนะครับผมระยะที่สองหรือพืชอื่นๆก็แล้วแต่นะครับเราไปศึกษากันก่อนนะครับก่อนที่จะมาก่อนที่จะมาปลูกนะครับผมอ่าฟักทองมะละกออ่าจำพวกนี้เราสามารถที่มาลงได้เลยนะครับผม นะครับก็ อ่าต่อไป อ่าพืชระยะที่สามนะครับพืชระยะที่สามก็อ่าเป็นเป็นปีนะครับผมเป็นปีปีหนึ่งให้ ให้ผลครั้งหนึ่งปีหนึ่งให้ผลครั้งหนึ่งก็อ่าจำพวกอ่าเราจะปลูกไอ้จำพวกสละก็ได้นะครับผมสละอินโดหรือว่าพืชอื่นๆก็แล้วแต่อ่าได้หมดเลยนะครับผมได้หมดอ่าก่อนที่ว่าพี่น้องจะปลูกก็ไปศึกษาดูเปิดดู YouTube เปิดดูอะไรมันมีหมดนะครับผมมีหมดทุกวันนี้นี่มีอธิบายมีแนวทางให้หมดเลยนะครับผมคือไอ้เหมือนผมแล้วนี่คือผมก็มาเป็นแค่แนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับผมคือผมมาปฏิบัติด้วยนะครับผมปฏิบัติและก็ผมมาศึกษาจาก จาก คลิปอื่นด้วยที่ว่ามีความรู้มีความรู้ที่ว่าเกี่ยวกับ ทางด้านนี้นะครับผมผมก็สามารถที่ว่านำมาพลิกแพลงได้เลยนะครับผมพลิกแพลงเราไม่จำเป็นต้องเอาไปไปไปเอามาตรงถอดแบบตรงตามเขานะครับเราแค่มาพลิกแพลงเอาก็ได้หรือว่าเห็นถ้าเราเห็นอชอบแล้วเราก็อาจจะเอาทำเขาเลยก็ได้เขาไม่เป็นไรนะครับผมแต่อย่างเช่นเหมือนกับว่า แถวบ้านผมเขา สมมุติว่าเขาปลูกยางเขาก็ปลูกไปเลยนะครับผมปลูกยางพาราเขาก็ปลูกยางพาราไปเลยไม่มีอะไรผสมเลยนะครับแต่นี่คือผมก็แหวกแนวนะครับแหวกแนวเอากล้วยมาลงอ่ามันก็ขึ้นได้พี่น้องอ่ามันก็ขึ้นได้เอาต่อไปนะครับอ่าก็ เอา ไม้ไผ่หรือว่าเอาไอ้ตะข่ายนะครับเอาไม้ไผ่เอาตะข่ายเอามากั้นทำเป็นค้างอ่าให้ถั่วมันขึ้นถั่ว ถั่วฝักยาวอ่าไอ้จำพวกถั่วพลูอ่าจำพวกอ่าฟักแฟงแตงฟ้าอะไรอย่างนี้คือได้หมดนะครับผมอ่าที่โล่งๆแบบนี้นี่คือสบายเลยนะครับพี่น้องสบายเลยนะครับเพราะว่าแดดอะไรมันก็ลงลงถึงนะครับแล้วก็มันไม่ไปแย่งสารอาหารกับต้นยางด้วยนะครับผมแล้วก็เมื่ออ่าเราเก็บผลผลิตแล้วนะครับอ่าไอ้ต้นของเขาที่ว่า อ่าต้นของเขาที่เป็นย่านเป็นแรงต่างนะครับมันสามารถเป็นปุ๋ยให้กับยางได้อีกนะครับผมอ่าหรือว่าเขาเรียกว่าอ่า อะไรอ่ะอืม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  อะไรแล้วผมจำไม่ได้แล้วพี่น้องเขาเรียกไอ้ ใบไม้นะครับใบไม้ใบหญ้าแดงต่างนะครับผมอ่ามันก็มันก็เป็นปุ๋ยได้หมดเลยนะครับผมก็โอเคนะครับผมก็มาเป็นความรู้ให้กับพี่น้องและก็แนะแนว แนะแนวความคิดให้อ่ากับพี่น้องเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวสำหรับ คลิปต่อไปนะครับผมก็จะมาอธิบายฟังนะครับเมื่อกี้นี่คือไม่ได้ว่าจะตั้งใจว่าจะมาอธิบายพี่น้องได้ฟังกันหรอกนะครับคือเพียงแค่ว่าผมมาตัดหญ้านะครับผมเออมาตัดหญ้าเสร็จแล้วก็มา เดี๋ยวพี่น้อง เอฟ ซี ถามว่าเอ้ยพี่จ๋าเอาไปลงตรงไหนอีกต้นกล้วยนะครับที่ว่าผมไปตัดมาจากบ้านแม่ผมก็เลยเอามาให้พี่น้องฟังเอามาให้พี่น้องดูกันนะครับเสร็จแล้วก็เออ ผมก็ได้โอกาสก็อธิบายไปเรื่อยเลยยาวเลยนะครับผมก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่กับผมพี่จ๋าคลิปต่อไปนะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ